นะอ่ะเริ่มต้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ทำอะไรกันคะเด็ก
ทำการบ้านค่ะ
วันนี้เราจะมาระบายสี ระบายสีเราจะมาทำ challenge ระบายสีสามสี
ๆโอเค
ทีมีโห้
โอ สีอะไรบ้างเอ่ย
มีสีหลายสีเลยครับ
สีอะไรบ้างคะ
ผมก็ไม่รู้ครับเราต้องจับสีมาจับสี
อ่าอาจับสีค่ะ
มันมันอย่าเพิ่งครับเราจะมาโชว์เราจะมาโชว์รูปกันก่อนมาโชว์
โชว์รูปอะไรคะ
สไปเดอร์แมนครับพลอยพลอยพลอยอย่าเพิ่งพลอยพลอยโชว์รูปก่อน
สไปเดอร์แมนค่ะ อ่ะคุณพลอยคุณพลอยโชว์รูปค่ะรูปอะไรคะ
ลุคสไปเดอร์แมนค่ะ
โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเริ่มต้นเลยค่ะ
มามาเรามาจับสีกันเลย
อ่าหลับตาคนละสามสี
โอ้
<laughs>
อาบอยอ่ะพลอยมันเจี๊ยบไปพลอย
น้องพลอยเอาสามสีค่ะ
มันไม่สามสีอ่ะพลอยพลอยสามสีแล้วพลอยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่าโอเค
ได้สีชมพู orange และ blue
ของของของผมได้
<laughs>
เออ green แล้วก็
สีอะไร เกรย์
grey แล้วก็ grey ครับ
โอเคค่ะอ่ะเริ่ม
มาแล้วไว้เราพร้อมไหมพลอย
เริ่มต้น
พร้อมว้าว let's go let's go
Let's go อ่าเลย เริ่มต้นเลยค่ะ อืมสไปเดอร์แมนสี pink ด้วย สวยมากค่ะ เรามาดูของพี่ภูกันนะคะ พี่ภูกำลังระบายสี ที่มือเหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆมีสมาธิกันมากเลยค่ะ โอ้ใกล้จัง
เดี๋ยวถ้าถ้าระบายสีถ้าถ้าถ้าโชว์เสร็จก็ก็จะเริ่ม
โอเคค่ะ อืม
ไม่อร่อยเลย
เออระบายระบาย เออระบายระบาย
อืม
มาแล้วเสร็จพลอย เอาเสร็จเอาแล้ว
อ่าเดี๋ยวยิงเดี๋ยวน้องพลอยยัง